สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างเอช่างเบนนะครับ วันนี้เราจะไปส่งโดรน ที ห้า Pro นะครับลำแรกของคูโบต้าเพชรบูรณ์นะครับ ไปกันเลย ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ บรรยากาศ
บรรยากาศดี
ตายางครับ
เดี๋ยวเราไปทำการส่งมอบกันครับ
ของของจอมาจากเพชร
ไม่มีแท่นชาร์จมาจ้ะ
นี่ครับโฉมหน้า ที ยี่สิบห้า ตัวใหม่ครับ วันนี้มากันทั้งหมดครับสี่คนครับ มีช่างเอครับ เซลบีครับ เซลกุ๊กครับ
ช่างทำงานนาน
นี่เป็นปุ่มเสริมสีส้มเป็นปุ่มเสริมไม่ได้ใช้นะพี่ แต่ว่าพี่จะตั้งอะไรก็ได้ แต่ผมไม่ได้ตั้งให้
โดนมันมีสปอตไลท์แล้ว
มีสปอตไลท์
เปิดกดทีนึงปิดแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวแนะนำอีกทีนึงก็ได้เวลาเปิดโดรนนี่เบื้องต้นไปก่อน ครับผมนี่เป็นสัญลักษณ์โดรนนะพี่ที่มันเชื่อมโดรน
สามารถเอาขึ้นจอใหญ่ได้จอใหญ่จอเล็ก
ได้ครับตัวนี้ก็ได้ใช่ครับเหมือนกัน แล้วก็ แอล สาม ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง
อ๋อกดขึ้นกดลง
ครับกดขึ้นกดลงดูหัวข้างหน้าเพลงเวลาลงจอดไกล
Within the aerial survey map.
ถ้าเราจะทำสิ่งกีดขวางเนี่ยเราก็มาจุดจุดแดงใช่ไหม
ๆใช่ครับจุดแดงปึ๊บ
จุดแดงคือ mark ตัวนี้
ใช่ครับพี่กดเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆอ้อมต้นไม้อะพี่
ไอ้ตัวนี้คือวงกลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับวงกลม
อันนี้กำลังแนะนำการใช้งานรีโมทนะคะ
นี่เป็นเซ็นเซอร์เป็นเรดาร์นะครับพี่ มันจะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ
การตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทางปิดใช้งานอยู่ความสามารถในการเบรกหลังจากการตรวจจับสิ่งกีดขวางได้รับผลกระทบโปรดบินด้วยความระมัดระวัง
มีตั้งค่าเรดาร์คุยค่าอะไรกบแต่ตัวเนี้ยไม่มีขึ้นไม่มีลงแล้ว
เช็คนี้ด้วยนะพี่เราหมุนอยู่แล้วว่ามัน
ก็ อี เอส ซี ใหญ่กว่าเดิมนะพี่ไอ้ตัวเนี้ยเก็บปูหรือว่าลูกยางตัวเนี้ยสึกลูกยางก็เปลี่ยนได้นะครับ มีอะไรสำรองด้วย มีให้มีมาให้
อันนี้พี่จะไปเลยไหม
เนี่ยบินตรงเนี้ย
เนี่ยหลังบ้านเนี่ย
รีบไป
ทางตรงนี้ก็
มีมีไอ้ชาร์จไอ้รีโมทปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวผม
สกรูทางวานทีห้าโปรกดตัวล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกสองฝั่งนะครับดึงปึ๊บแล้วก็ดันตัวนี้ลงจะมีล็อกเขี้ยวมันอยู่ดันนี้ออกนี้ ฝั่งนี้ด้วยมีมีเดือยมันอยู่นะครับเขี้ยวมันปึ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเอาสายไฟตรงนี้ขึ้น แล้วก็ดึงขึ้นอ่ะอ่ะขึ้นอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็เอาเกลียวสกรูออกมาทำความสะอาด
มีหลายแบบ
วิธีการใส่ก็
มีกันครัวมันปุ๋ย
ใส่ลงไป ใส่มันลงไป ล็อกไว้เหมือนเดิม
อันนี้เพื่อสั่งยอคิดถึง
เรียบร้อย
มันนี่จับรถแล้วมันยังบอบินดิ รถเซลล์ห่อขยับไปบ่ค่อยได้ได้หรือติดลมนะเฮ้ยมันขยับก็
ก็ กดเข้ามาเริ่มเลยครับ แล้วก็เริ่มกดสไลด์หรือว่ากด R ตกก็ได้ เริ่มแห้งกันเลย เป็นดังวันนี้
สูงเกิน
ความเร็วก็ตั้งได้ถ้ามันช้าเกินว่าไงใช้น้ำยาตั้งไว้ละ ต้องตั้งแต่ทีแรกครับน้ำยา
ครับครับ เอาใส่บอกผมบอกให้
ใส่ไหม เร็วรถ
ถึงอยู่
อืมเอาใส่คล้องคออ่ะ
เพราะว่าเราไปเอาใส่ให้
ถ้าเป็นเกานี่จะกดเพิ่มกดเพิ่มเลยวะ
อยู่ในกล่อง
มันเพิ่ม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 มันไม่ตังค์
บินได้เลย
น้ำยาก็กระจายได้เด้
ก็เติมเติมน้ำยาแล้วก็บินได้เลยแปลงเก่า
นะเพราะละอองมันอะน้ำยามันสามารถจะให้กว้างก็ได้นะ
อ่าไปไปกันหมดหมด
แล้วก็จะให้มันพ่นแบบ ไม่กว้างก็ได้เด้ไอ้ไอ้เนี่ย
กดใส่ลง ใส่
อันนี้เด็กเติมแบตนะคะ
ครับ
เบิดตีไปอ่ะ เบิดบ่
ได้หมดเหรอ
ใส่คักเด้
ไม่มีวัสดุตกค้างในถัง โดรนสลับเป็นโหมดความสูงบินด้วยความระมัดระวัง เปิดใช้งานการการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางหลายทิศทาง
ก็ลบก็ลบนี้นะครับคลิกครับแล้วก็ลบตัวนี้ แล้วก็ลบตัวนี้
บินขึ้น โดรนอยู่บนพื้นใบพัดกำลังหมุนโปรดรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
เอาเรื่องนี้มา กดเริ่มบอลเห็นแหลมโค้งหน้าเฉยปึ๊บ ไอ้ไงเป็นนี้ ใช่ที่ตอนนี้แหละกดเริ่มมันก็บินเลยครับ เราไปกดมันตก แล้วก็ อ่าสมมติว่ามีต้นไม้ตรงกลางที่ดินอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ก็ได้ สมมติว่ามีต้นไม้ตรงกลางนะครับ ที่กดครั้งก็เริ่มเหมือนเดิม ไปพี่แจงนะครับกดนี้
เติมน้ำครับ
โอเค
เด็กเติมน้ำ
ครับ
เดินได้
เติมแบต
แน่นอน